Supplies.
ให้รอก่อนไม่ทัน
บ้านมีบ้านมีบ้าน บ้านเนี้ยน่ากลัว
ว่าตัวหมอบแถวนี้แหละ
ไหนทีเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยเหรอในนี้ ผ้าพันแผล
เข้าบ้านแล้วมามาเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
นั่นวิ่งนู่นวิ่งนู่น
ไม่เข้า ก่อน
Watch out! Watch out!
วิ่งนอกบ้านเร็ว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 
เออ เดี๋ยวรอหน่อยนะ
นี่ขับรถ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 
เล่นขวา เล่นขวาพี่เล่นขวา
พี่ไปรับเจก่อนได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้องเล่นตัวนี้เลย เล่นตัวนี้ เราเล่นนี่นะพี่เล่นนี่นะพี่
ต้นไม้มีรถต้น
พันล้านเลยเหรอ
ฮะ ไม่มีทำไมวะ
โอ้ยกับรถขับมาอยู่นี่พี่
เล่นนอกนอกวงเว้ย
เออพวกมึงยิ่งปราบมันเยอะวะ
มีระวังขวาพี่ระวังขวาพี่
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ขวาพี่ขวาขวาพี่มี
ฮะ
ตกไปตกไป ตกไปก่อนบงมาแล้วไปเลยบงมาแล้วไปเลย ไปเลย ในบ้านในบ้านในบ้านมีในบ้านมี
ก่อนนี้ก่อนนี้
Enemies ahead!
ในบ้านมีในบ้านมีในบ้านมี ในบ้านวิ่งวิ่งก่อนในบ้านวิ่งก่อน
ผู้ต้องหา ยึดอายัดทรัพย์ สามพัน
มีตัวไกลนะพี่
ตาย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  เหลือห้าคนครับเหลือห้าคนทันไหมทันไหม
Ahead!
อย่าเพิ่ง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 
ชุบตั้ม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 
ตัวเดียว
อย่าเพิ่ง
ชุบตั้มชุบตั้มเร็ว
ตัวเดียว ตายตาย
อ้าววงบีบวงบีบวงบีบไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยว
ไปวงมันบีบ
สามหนึ่งสามหนึ่ง
หมีตัวนั้นนะพี่หมี
สามหนึ่งครับสามหนึ่งโอ้ไกลว่ะ
Enemies ahead!
ต้องสมองต้อง
ไกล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 
ไหน
ต้องสมองไกลๆอ่ะสมองไกล
เข้าวงก่อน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  เข้าวงก่อนได้เปรียบครับ ไก่ดีจังหวะนี้โอ้โอ้โอเคไปไปเลย
ซีพีโลตัส
เอาเจมาได้ไหม ดังมาในวง
ซีพีโลตัส
ไปเลยไปเลย
เอาเฮ้ยเข้ามาในหน้าต่างได้ไงวะเนี่ย
ต้องอยู่ซ้ายนะ ต้องอยู่ซ้ายนะ
ไฟเขียวซีพีซีพีอ่ะ
ต้องสมองต้องสมองได้ที่ไกลตาย
พวก รวมเทสโก้โลตัส
ตายตัวเดียว
เสียข้างน้อย
สวยแล้วโล่งจัด เอารถก่อนดีกว่าโชค ไปรับเจ
ไม่ต้องไม่ต้องบีบอยู่กลางวงแล้วไม่ต้องหรอก นี่แหละ
ทำมอนเตอร์เลย
มันก็ลากมาเลย
มันอยู่ตรงไหนทีนี้
รถดิ รถดิ
อยู่ฝั่งนู้นเลยกว่า
รถสิ
เออ
หาตัวมันก่อน ฝั่งนู้นโอ้มันเนินมันเนินนู้นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดินเลยปะ
นั่นนั่นพี่นี่นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมขอบขอบใช่ใช่
ไหนครับไหน
เอาเลย สวยหนึ่งนัดสวย ตรง นอกวงมันอยู่นอกวงอยู่นอกวงอยู่นอกวง
สุดยอดครับสุดยอด โอ้ไก่จนได้นะ
ไหลวะ
โอ้ไมาได้เต้นเลยสงสารว่ะ
เออ
<laughs>
เอาโอเคครับ พักก่อนไหม หรือจะต่อ น่าจะได้เวลาพักใช่ไหม
ดาบตำรวจเหรอ
ห้าโมงแล้ว
เมาขับรถสายไปมา
ใช่ พักก่อนก็ได้ครับ
ไปทำเบรกกัน
โอเคครับ สุดยอดครับสุดยอด
โชคเข้ากี่โมงพี่โชค
ผมพักตอนนี้นะไปซื้อหูฟังแป๊บนะ
ฮะ
<laughs> พักมาซื้อหูฟังที่เขาบอก
ซื้อหูฟัง
โอเคครับสุดยอดครับสุดยอด
เออเออผมก็ไปซื้อกับข้าวเหมือนกันไปซื้อ
โอเค
ไปไป ไปไป
การท่องเที่ยวโหดูรถกันเนี่ย
ไปดูนาทีที่กองกำลังบูรพาทำลายทุ่น